สฮัลโหล test <laughs> ต้องร้อง ว่าอันบ่ฮู้ว่าไมค์ดังหรือบ่ดังนะเจ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุริวรรณคนเหนือนะคะ คลิปนี้ป้าเวียนจะพาทุกคนมาประกอบเสื้อนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วที่ป้าเวียนสอนเจาะรังดุมนะคะ ทีนี้เราจะมาประกอบชิ้นหน้าก่อนนะคะทุกคน เริ่มจากการเอาเข็มหมุดกลัดตรงเส้นเอวก่อนนะคะทุกคน จากนั้นเราก็ใช้เข็มหมุดกลัดไล่ตามประกอบตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวป้าเวียนจะประกอบให้ดูชิ้นหนึ่งก่อน มีบางคอมเมนต์ก็คอมเมนต์มาถามป้าเวียนนะคะทุกคน เป็นคนเหนือทำไมไม่พูดภาษาเหนือ ป้าเวียนก็จะขอบอกตรงนี้เลยนะคะ ว่าบางคลิปป้าเวียนก็พูดเหนือ บางคลิปป้าเวียนก็พูดภาษากลางนะคะ เพราะว่าถ้าทำเสื้อผ้าแบบนี้ป้าเวียนก็อยากจะพูดภาษากลางให้เป็นหลักนะคะทุกคน ก็บางคลิปมันก็เผลอบางทีก็พูดเหนือบางทีก็พูดภาษากลางนะคะ ความเคยชินนะคะทุกคน เพราะว่าลูกสาวป้าเวียนพูดภาษากลางนะคะ แต่ตอนนี้ก็พูดเหนือได้มั่งละ เพราะว่าพ่อเขาพูดภาษากลางนะคะทุกคน แล้วก็เนาแบบนี้นะคะ ใช้เข็มหมุดกลัดแบบนี้เลยนะคะ ให้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวป้าเวียนจะกลัดทุกชิ้นให้ให้ดูนะคะ ทุกคนป้าเวียนประกอบเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นชิ้นหน้านะคะ นี่ก็เป็นชิ้นหน้า นี่เป็นชิ้นหลังนะคะ นี่กลางหลังนะคะ นี่เป็นคัดหลัง ประกอบก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ลงมือเย็บกันเลยนะคะจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะทุกคน แบบนี้คือชิ้นหลังนะคะ ต่อไปเราจะเย็บชิ้นหน้านะคะ ป้าเวียนก็ประกอบชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ ป้าเวียนจะประกอบชิ้นแขนนะคะ เราจะพับตรงรอยพับปลายแขนก่อนนะคะ พับให้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาช็อคติ๊กไว้ตรงที่เส้นกลิ้งนะคะ ติ๊กไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เอาเข็มหมุนมากลัด ที่เราเอาช็อค ติ๊กไว้ตรงนี้ก็ให้มันชนกันแบบนี้นะคะ นี้นะคะ เย็บเสร็จแล้วเราก็มาเล็มเอาตรงนี้ให้เหลือสามกระเบียดนะคะ อันนี้เป็นสาบหน้านะคะ ป้าเวียนจะปูผ้าแก้ว แล้วอันนี้เป็นสาบคอหลังนะคะ เดี๋ยวป้าเวียนจะเนาก่อนนะคะทุกคน ป้าเวียนเนาเสร็จแล้วเดี๋ยวป้าเวียนจะมาประกอบ สาบนะคะ เราจะประกอบสาบแบบนี้นะคะทุกคน หลัง สาบหน้ากับสาบคอหลังมาต่อกันแบบนี้นะคะ เจียนเอาผ้าออกหน่อย นี้ป้าเวียนจะเย็บล็อกนี้ตรงนี้ไว้นะคะ รอบ กันมันลุ่ยนะคะ เอาห่างจากเส้นกลิ้งไปหนึ่งตีนฝีนะคะ เย็บแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาเจียนออกนะคะ เจียนเอาให้อยู่ระดับรอยกลิ้งเลยนะคะ ไปโค้งก่อนนะคะ ต่อไปเราจะประกอบตัวนะคะทุกคน ประกอบชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะ ตอนนี้ป้าเวียนก็กาดเข็มหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเราประกอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็เล็มตะเข็บข้างให้เหลือประมาณ สามกระเบียดก็ได้ค่ะ หรือไม่ก็หนึ่งนิ้วก็ได้แล้วแต่ว่าผ้ามีเยอะ เดี๋ยวเราไปโค้งตะเข็บข้างกันนะคะ หลังจากเราไปโค้งตะเข็บข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ทีนี้เราจะมาประกอบประกอบศาสตร์หน้านะคะ เราจะพลิกเอาด้านนอกออกมานะคะ เนาแบบนี้นะคะทุกคน พอเย็บเสร็จแล้วนะคะ เล็มให้เหลือสักกระเบียดนึงนะคะ ตรงมุมโค้งก็เหลือเหลือน้อยลงหน่อยก็ได้นะคะ ตรงโค้งคอ ผ้ามันจะแข็งหน่อยค่ะทุกคน ส่วนตรงมุมนี้เราก็ตัดมุมหน่อยนะคะ ส่วนตรงส่วนตรงจุดโค้งๆเราก็ขีดนะคะ มันจะได้ไม่รั้งนะคะ ขีดนิดๆนะคะทุกคน จะขีดเข้าไปลึกเดี๋ยวหลุด เป็นแบบนี้นะคะพอเสร็จแล้วเราก็พลิกออกมาแล้วลงตะเข็บนะคะ เราเรียกว่ากดคิ้วเล็กนะคะลงตะเข็บฝั่งด้านสาบนะคะ ให้จับแบบนี้นะคะแล้วก็ทำรูปมาให้ลงตะเข็บตรงฝั่งด้านสาบนะคะทำคิ้วเล็กคิ้วเล็กนี่หมายถึงเรา เราเย็บ ตะเข็บเล็กๆนะคะ พยายามเกลี่ยผ้าให้มันเข้าที่นะคะ ให้เหลือไว้สักครึ่งนิ้วนะคะแล้วก็ย้ำ เพราะเราฝืนมันไม่ไม่ได้เราก็ไม่ต้องไปฝืน เสร็จแล้วเราก็มา ปลายแขนเนารอบนะคะ เอาเส้นกลางหัวแขนเป็นหลักนะคะ เรากะลงมาประมาณสิบเซนด้านละสิบเซนนะคะทุกคน ให้เราเดินด้ายระดับสามนะคะ แล้วก็เย็บออกจากนอกเส้นกลิ้งประมาณหนึ่งมิลนะคะ โดยที่ไม่ต้องย้ำนะคะ ตัดไว้ห่างด้ายหน่อย เส้นที่สองเรา ห่างออกมาอีกหนึ่งตีนผีนะคะทุกคน ให้มาจบลงที่เท่ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ เอาด้านในนะคะ ดึงเส้นด้ายอย่างเงี้ย กระตุก รูดมา ให้ถึงกลางแขนนะคะ รูดเกลี่ยเกลี่ยมานะคะ ทั้งสองด้านให้ไป ให้รูดไปถึงกลางแขนนะคะ ตัดแขนเสื้อทุกครั้งให้เผื่อไว้หนึ่งเซนครึ่งนะคะ อย่างเช่นสมมติว่าวงแขนห้าสิบเซนแล้วก็ต้องเอาห้าสิบเอ็ดเซนครึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็มารูดเกลี่ยแบบนี้นะคะ เกลี่ยให้มันเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าแขนเสื้อกัน วิธีเข้าแขนเสื้อให้หัวแขนกลมสวยนะคะ แขนก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ทีนี้เรา มาเข้าแขนเลยนะคะ ถึงตรงนี้เราเย็บเลยเลยนะคะ สุดแล้วเราเย็บเลยไปประมาณสัก สองสามเซนแล้วค่อยย้ำนะคะ
พอเย็บเสร็จแล้วเราก็มาเช็คดูนะคะ ว่ามันมีปัญหาไหมย่นไหม แบบนี้นะคะ
ถ้าเราเหลือไว้เยอะมันจะทำให้รั้งนะคะ เหลือไว้ประมาณเซนหนึ่งก็พอ เสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวป้าเวียนจะเอาไปขึ้นหุ่นให้ดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสื้อคอหยดน้ำนะคะ หัวแขนกลมๆนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ป้าเวียนก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเวียนด้วยนะคะทุกคน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเวียนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ